ยะ
ธีรพลได้แต้ม
โอ้โห สวย โอ้โหสายนิ่ง
8-11
ยกมาล้นครับแม่ใช้หัวดีมากครับ ยกไปไหนครับ หัวเสาของแท้ครับลูกนี้
12-8
ยกหนีบล็อกที่จะดอก <laughs> ก่อนจุด
ทิวเลยได้แต้ม
โอ้โหแก้ไขดีครับ
14-8
โอ้ยสวยจัดนะครับ
14เกมนักกีฬาสนามครับ ผลการแข่งขัน
เกี่ยวครับลูกนี้
ในเซตที่ 2ทีม
โอ้โห
ทิวละเอ็ดชนะทีมธีรพลสั่งลุยด้วยสกอร์ 10
ใส่เต็มข้อเต็มวงเลยนะครับจอ โอ้โหสวยมากนะครับท่าเตะ
12
โอ้โห
อนุชานะครับ อนุชาเอเลยนะครับ ส่งนักกีฬา มาที่สนามเลยนะครับ เลยไปที่คู่ P5569 ครับ
ท่านได้การแต้มเนี่ย โอ้โห โอ้โหสวยจัด จอด โอ้ย โอ้ยโอ้ช็อตนี้ถ่ายทัน ไม่ข้ามครับผม โอ้ขวานิ่งครับ เฮ้แก้ไขได้ดีครับลูกนี้จะเตะไหมอาร์ม โอ้โห ลงเตะสวยมากครับ